จงไว้แต่หลานไส้ค่ำกันนะพี่น้องเด้อ บ่าวแดกก็มีหลานไส้อยู่ด้วยพี่น้องเด้อ หลานไส้จงไว้ก่อน ล็อกไว้ก่อนเสียบ ล็อกอันนี้ล็อกไว้พี่น้อง เฮากินมองพี่เฮาเสียบทุกมองแล้ว แต่ว่าหลานผู้หญิงบ่ค่อยกินนะครับบ่กินนี่ล่ะ ยายเพิ่นบ่หัดบ่สอนให้กิน เพราะว่ายายเพิ่นก็บ่กิน เป็นปึก เอากราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านครับสุผู้สุคนเช่นเคยได้เพียงเด้อพี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่ต่างประเทศหรือว่าในประเทศก็ดี สุหม่องสุบอนเนาะพี่น้องเนาะสุเกียรติสุมุม กะมาพบมาพอกันคือเก่าได้อพี่น้องเด้อครับบ่าวแดกมานี่บ่าวแดกมาย่ำมื้อเช้าได้อพี่น้องเด้อเพราะว่าจักหน่อยสิได้ไปซอยเฮ็ดกองกฐินซอยหมู่บ้านพี่น้องมื้อนี้ได้กินฝากพี่น้องคือเก่าล่ะพี่น้องเอาเบิ่งพี่น้อง น้องงัวได้อพี่น้องเด้อมาอีกแล้วเฮา ต้มกับแก้วพี่น้องแก้วแก้วฝ่าพาแก้วซีฟู้ดนี่แหละพี่น้องบ้านเฮาเอิ้นเนาะอ่ะมาลุยกันเลยเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อหาข้าวหาน้ำมากินนำกัน จักสิไปใส่มาใส่กับไปนามาลังกับขออนุญาตก่อนละคือเก่าล่ะพี่น้องเด้อ เติมน้ำยาล้างงอเทปกันพี่น้อง ยังคุยกันรู้เรื่องเนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตละพี่น้องเฮา โอ้ยหอมดีขนาดพี่น้อง อืม หอม โอ้ รสชาติยังเหมือนเดิมพี่น้อง ไม่เคยเปลี่ยนแปลง สารคามมือเก่าได้พี่น้องเด้อเฮา น้ำบ่ต้องเด้อเดี๋ยวเก็บทองเนาะพี่น้องเนาะ มาเฮาลุยกันเลยเช้านี่เฮา พี่น้องอันนี้หากกล้วยบ่นี่อืม อืม อืม กรุบกรุบพี่น้อง อืมมักไก่สา อืม เต็มปากเต็มคำ โอ้พี่น้อง คักขนาด เมื่อนะเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นลูกเป็นลูกอยู่พี่น้อง เบิ่งเบิ่ง เอาโอ้ยเขาสั่นมีสมบูรณ์บ่เขาเลยพี่น้องโอ้ โอ้ยขอโทษไม่เป็นไร อืม ปวงคักเนาะ โอ้ห่อนห่อนห่อนพี่น้อง อืม มาอีกแล้วพี่น้อง อืม อืม
หอมกระเทียมพริกแห้งมากันนะครับหอมกระเทียมพริกแห้ง หอมแดงหอมแขกพริกแห้งพริกป่นปลาป่น
อืม
กระเทียมไข่ไก่มากันแล้วออกมาเลือกมาเบิ่งกัน
เพิ่นมาซุมื้อซุมื้อนี่พี่น้องเพิ่นขายได้บ่เนาะผมอยากฮู้อยู่ฮู้เด้
หอมกระเทียมพริกแห้ง
อันนี้ก็แซ่บพี่น้อง ว่าจะกินตรงไหนมันจะแซ่บไข่นี่ก็แซ่บแล้วเดี๋ยวไว้กินนี่ อืม เอาแก้วให้พี่น้องเบิ่งโอ้ถาดน้อยผมบ่ พี่น้อง อู้ เขาทาด้วยพี่น้องเด้อนี่แม่นี่แม่ มักไก่สามนี่แม่ อืม มันมีครับบรรยาย แต่จะบอกแนวไหนให้พี่น้อง เอฟ ซี ฟัง แซ่บอย่างเดียว อืม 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 หากปล่อยใส่เมื่อกี้ เบิดหรือบ่ ก็เจ็บแซ่บ บ่าวแดกต้มออกเลยพี่น้องเด้อ อืม อืม ได้ โอ้คักพี่น้อง แก้วเอาแซ่บแก้วสมเอาเฮ็ดแก้วสมได้พี่น้องเด้อ อืม น้อง คักขนาดพี่น้องแก้วคุยแก้วพี่น้องน้ำหน่อย อืม มาไข่สาด่วนๆ อุ้ยแก้วพี่น้อง แก้วสมแซ่บดิ จงไว้แต่หลานไส้ค้ำกันนะพี่น้องเด้อ บ่าวแดกก็มีหลานไส้อยู่ด้วยพี่น้องเด้อ หลานไส้จงไว้ก่อน ล็อกไปก่อนเสียบ ล็อกอันนี้ล็อกไว้พี่น้อง เฮากินมองพี่เฮาแซ่บทุกมองแล้ว อืม ล็อกไว้ไว้ทลาน แต่ว่าร้านผู้ยิ่งบ่ค่อยกินนะครับบ่กินได้ล่ะ ยายเพิ่นบ่หัดบ่สอนให้กิน เพราะว่ายายเพิ่นก็บ่กิน เป็นปึก แนวแซ่บบ่กิน กินทอดไข่ทอดหมูฮะโลด อืม บ่เดี๋ยวว่าจะมาสั่วได้เพียงเด้อ สั่ว บ่ทันเนี่ยหิวข้าว ไปปลูก ติดบ่ อืม คักพี่น้อง แต่ที่บอกแนวใดเนาะว่ามันแสบเนาะ คนบ่เคยกินกัน บอกให้ลองมันก็สิบ่กล้าลองเนาะ สุดยอดเนื้อมันก็นี่แหล้ว อืม อืม เอาแดดก็มาพอแดดมื้อนี้พี่น้อง เริ่มเผ็ดได้บาดเนี่ย เอ้าเดี๋ยวกินคือเก่าน่ะแห้งเผ็ดทั้งคุย อืมแดด <laughs> ลอง แห้งหัวล้านหัวเถือกอยู่แห้งมันซองไอ้เบิ่งเห็นคักเนาะ อืม ใหญ่พี่น้อง โอ้เรียกแล้วพี่น้องอิ่มแล้วก็เริ่มเรียกกินได้บาดนี่ อืมเอา เอาอย่าค้ำนะพี่น้องบ่เบิดดอกพี่น้องนี่จงไว้หลานพอดีเลยล็อกไว้ถ้าหลานนี่อันนี้มากระสาก้อนหนึ่ง ขอกินซ้ำนี่แหละ อืม แซ่บพี่น้องแซ่บบักไก่สาน้ำอันแซ่บทุกอย่างแหละครับมันเป็นตอนเดียวกัน แซ่บก็แซ่บ เป็นเลยพี่น้องเอ้าพอละครับพี่น้องแดดกันมาพอแดดเนาะเอ้า พอแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จะพอสำเร็จครับขัดจิริยาสถานของเบาแดดบ่สุภาพพูดจาบ่เหมาะสมมาเลยก็ขอโทษขออภัยได้เพียงเด้อสำหรับคลิปนี้เบาแดดขอตัวลาไปก่อนครับมื้อมื้อเย็นยังสุกินกับทำเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สำเร็จครับสวัสดีครับ